สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครับเรายังอยู่ในบทที่4นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนั่นเอง แต่วันนี้นะเราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนค้างกันไว้ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะขึ้นหน้าที่ 67 กัน นักเรียนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เปิดหนังสือเลยครับ เตรียมตัว แล้ววันนี้เป็นการสาธิตเยอะด้วย เพราะฉะนั้นต้องขยับขยายร่างกายตัวเองด้วยนะครับ พร้อมแล้ว ไปเลยวัยรุ่น เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับนักเรียนเปิดมาหน้าที่ 67 เลยครับผมเขาบอกว่า 3 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกาย เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ แล้วก็ขณะอยู่กับที่ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ใช่ไหมที่เราเรียนมาครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมครับ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างมากๆเลยใช่ไหมเช่นอะไรมั่งการออกกำลังกาย การใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับและการรวมถึงการเล่นกีฬาต่างๆด้วยใช่ไหม คราวนี้เรามาดูกันครับ 3.1 นะครับ การบริหารร่างกาย นักเรียนสงสัยเลยใช่ไหมครับว่าทำไมครูเอ็กต้องนั่งสอนแบบนี้ เพราะอะไร เพราะว่าครูเอ็กเนี่ยจะสาธิต และนักเรียนก็ต้องทำตามครูเอกด้วย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเลยครับ อันที่1คืออะไร การบริหารคอลุกครับ การบริหารคอทำไง ยืน <coughs> บิดคอด้านซ้าย ด้านขวา ตรง ด้านซ้าย ด้านขวา อันนี้คือท่าที่1ครับ พร้อมหน้าต่อไปครับ เปิดครับ หน้าต่อมา พร้อมทำต่อครับ ยืนเหมือนเดิมครับ บิดตัวนะครับ บิดตัวทางซ้าย ตรงขวา นะครับ ตรงก่อน ก้มเงย ก้ม นะครับ อีกทีหนึ่งซ้าย ขวา ตรง ก้มเงย ก้ม ต่อมาครับ อันที่2เขาบอกว่าอะไรครับ การบริหารหัวไหล่และช่วงแขน หัวไหล่และช่วงแขน พร้อมแล้วไปดูกัน ยืนตรง กางแขนออก ตรงนี่ อันนี้คือท่าแรกนะครับ ท่าแรก ต่อมามาดูหน้าต่อมาหน้าที่ 69 อันที่3ใช่ไหม อันที่3คือการบริหารลำตัว ลำตัวนะลูกนะ มาดูกัน เหมือนเดิมครับยืนท่าเตรียมไปก่อน นี่กางแขนออกเล็กน้อย แตะ1ใช่ไหมครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อึ๊บ ยืนตรง มือลง ต่อไป ท่าที่4 การบริหารเอวพร้อมไหมใช่ไหมครับไปกัน ยืนตรงบิดเอวซ้าย ขวา ซ้าย ขวา มาข้างหน้าเลยนี่แล้วก็ไปด้านหลัง ซ้ายขวาพอเริ่มเร็วได้ก็หมุนนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดมาหน้าต่อมาเลยครับเด็กๆยังอยู่ที่การสาธิตแล้วก็การปฏิบัติของเด็กของนักเรียนแล้วก็ครูด้วยนะครับต่อมาหน้าที่70ลูกตะกี้นี้เป็นการบริหารเอวไปเลยใช่ไหมครับอันที่5การบริหารเข่าเรามาดูเลยทำยังไง ยืนตรงก่อนมือจับเข่าย่อลงนิดนึงแล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ จะหมุนไปซ้ายก่อนหรือว่าจะหมุนมาขวาก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือการบริหารเข่าต่อมาอันที่6เป็นการบริหารข้อมือมาดูกัน ยืนงี้ ง่ายๆเลย สะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือจะทำงี้ก็ได้ นี้ก็ได้ทำงี้ก็ได้นะครับต่อมาอันที่7อัน เป็นการบริหารข้อเท้ามาดูกันครับ ยืนตรง หมุนข้อเท้า ด้านขวาใช่ไหมครับอันนี้มาด้านซ้าย ก็จบลงแล้วครับสำหรับการสาธิตการบริหารร่างกายทั้งหมด7ท่า7ท่าใช่ไหมลูก7ท่าอันแรกคืออะไร การบริหารคอ อันที่2คือการบริหารไหล่และช่วงแขนอันที่3คือการบริหาร ลำตัวลำตัวอันที่4คือการบริหารเอว อันที่5การบริหารเข่า อันที่6การบริหารข้อมือ อันที่7การบริหารข้อเท้าใช่ไหมครับ จบแล้วนะครับนักเรียนทำได้ไหมทำได้อยู่แล้วเนาะง่ายๆใช่ไหมครับ เหนื่อยกันไหมครับต่อมานักเรียนมาดูหน้าที่71ต่อเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ดูกันเขาบอกว่า 3.2 ข้อควรปฏิบัติในการออกกำลังกาย 1. ควรเลือกกิจกรรมนะครับการออกกำลังกายเนี่ยที่เหมาะสมกับเราแล้วก็เหมาะสมกับความสามารถของเราด้วยไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับให้เหมาะสมกับเพศกับวัยของเราด้วยนะครับ 2. อบอุ่นร่างกายก่อนเสมอนะครับอบอุ่นก็คือกี้นะครับบริหารร่างกายได้วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้ยืดแขนยืดคอเหมือนตะกี้นี้ทำได้เลยนะครับ 3. ระยะเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยควรเหมาะสมกับความต้องการของเราด้วยนะครับแล้วก็สภาพร่างกายของเราด้วยนะไม่ใช่แบบว่าออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเลยอย่างหักโหมจะทำให้ร่างกายเนี่ยแทนที่จะได้ดีใช่ไหมจะดีกลับต้อง มาป่วยได้นะครับ 4. เลือกอุปกรณ์นะครับการออกกำลังกายเนี่ยที่เหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆด้วยนะลูก 5. ไม่ออกกำลังกายในขณะที่ร่างกายเนี่ยเจ็บป่วยและบาดเจ็บเด็ดขาดเพราะจะทำอะไรเพราะจะทำให้มันเนี่ยทรุดหนักไปกว่าเดิมนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าออกก็ออกแค่นิดๆหน่อยๆยืดเส้นยืดสายพอนะครับ หน้าที่ 72 ครับนักเรียนเปิดมาเลย 3.3 ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีทั้งหมด 4 อย่างใช่ไหมมาดูอย่างที่ 1 สีเขียวด้านบนสุดนะครับด้านร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายเราเป็นไงแข็งแรงมีการเจริญเติบโตที่ตามวัยกระฉับกระเฉง 2 ด้านจิตใจล่ะเมื่อออกกำลังกายแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงครับสนุกสนานสดชื่นนะครับ3ด้านสติปัญญาช่วยฝึกสมาธิในการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับมีความคิดริเริ่มก็สร้างสรรค์ด้วยนะครับ4ด้านสังคมเนี่ยการออกกำลังกายทำอะไรทำให้เราเนี่ยรู้จักผู้คนมากขึ้นนะครับรวมถึงมีเพื่อนใหม่ด้วยนะครับและได้เรียนรู้การมีอะไรครับน้ำใจนักกีฬานั่นเองลูกนะ นักเรียนมาดูหน้าที่ 73 ครับแบบฝึกหัดที่1เขาบอกว่าแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนอธิบายการสาธิตตั้งกี้นี่เลย7อย่างตรงนี้ครับเห็นไหม7อย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ที่คุยให้พาทำไปมีอะไรบ้างนะคอใช่ไหมและหัวไหล่และแขนใช่ไหมลำตัวเอวใช่ไหมครับแล้วก็เข่าข้อมือแล้วก็ข้อเท้านั่นเอง แล้วก็มาบันทึกตรงนี้เลยตะกี้นี้เราทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้ก็ติ๊กถูกหมดเลยครับตรงทำได้ตรงนี้เหมือนข้างบนไหนมาเว้ยเราทำได้อยู่แล้วเราก็ติ๊กไปเลยถูกหมดเลยก็จะรวมเป็นทั้งหมด7ท่าใช่ไหมครับเราทำได้7ท่าเลยใช่ไหม ต่อจากหน้าตะกี้นี้ครับหน้าที่73ใช่ไหมคราวนี้เป็นหน้าที่74เขาบอกให้นักเรียนประเมินข้างบนเลยประเมินจากหน้าตะกี้เนี้ยมันมีทั้งหมด7ท่าถ้าเราทำได้หมดทั้ง7ท่าเนี่ยก็ต้องอยู่ในอะไรครับอยู่ในดีนั่นเองเห็นไหมดีดูจากข้างบนดีก็เขียนว่าดี นักเรียนคิดว่าตัวเองทำท่าไหนได้ดีที่สุดก็เขียนไปนักเรียนคิดว่าเราเนี่ยควรปรับปรุงท่าไหนก็เขียนมาเข้าใจไหมครับ เสร็จแล้วหัวข้อที่3ลูกหัวข้อที่3ตรงนี้ดูจากบนก็ได้ เพื่อนประเมินการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายของนักเรียนโดยขีดเครื่องหมายถูกตามความเป็นจริงไม่ต้องให้เพื่อนประเมินครับเราประเมินเองเลยอย่างเช่นเลือกการออกกำลังกายได้เหมาะสมกับสภาพร่างกายหรือเปล่าถูกไหมล่ะถูกกินไประยะเวลาในการออกกำลังกายเหมาะสมไหม ในการออกกำลังกายเนี่ยต้องมีระยะเวลาที่เหมาะสมไหมก็ขีดถูกไปเลย ไม่ออกกำลังกายในขณะที่ร่างกายเจ็บป่วยถูกไหมล่ะถูกก็บอกไม่ไงก็ติ๊กถูกไป3ช่องเลยตรงนี้ง่ายๆนะครับ หัวข้อที่4ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงหน้าสี่เหลี่ยมที่เป็นประโยชน์ของการออกกำลังกายตรงนี้ดูข้างบนก็ได้นะดูจากอะไรก็ได้ลูก อันแรกสีชมพูคืออะไรครับร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงถูกไหมถูกที่ถูก ไม่เจ็บป่วยง่ายสีฟ้าถูกไหมล่ะมันไม่เจ็บป่วยง่ายหรอไม่ใช่เจ็บป่วยได้ง่ายสีฟ้าอ่านผิดขอโทษครับ เจ็บป่วยได้ง่ายการออกกำลังกายทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายหรอ ไม่ใช่เนาะก็ไม่ต้องติ๊กแค่นั้นเองนะลองทำเองในสีส้มแล้วก็สีม่วงไอ้ต่อมาข้างล่างเขาให้นักเรียนเรียงความ แต่งประโยคนั่นเองเอาคำพวกนี้มาแต่งประโยคให้สมบูรณ์ การออกกำอย่างเช่นมันจะมีอะไรนะความเหนื่อยล้าใช่ไหมสีฟ้าสีเหลืองการบาดเจ็บสีม่วงการออกกำลังกายสีชมพูการอบอุ่นร่างกายแล้วก็สีฟ้าอันหนึ่งแข็งแรงใช่ไหมอันแรกเนี่ยควรเติมอะไรควิกยกเลยให้เลยการออกกำลังกายเอาสีม่วงมาเติมการออกกำลังกายทำให้ร่างกายอะไรครับแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายอีก2คำนักเรียนหามาเติมนะครับ แล้วก็ พอทำเสร็จหน้า74ใช่ไหมครับให้นักเรียนทำหน้า75แล้วก็76ด้วยกากบาทนั่นเองพอทำเสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้แหละถึงทีต้องส่งงานต่อแล้ว ก็ให้นักเรียนนะครับถ่ายแบบฝึกหัดตั้งแต่บทที่3เลย3และบทที่4ที่เพิ่งทำเสร็จไปนะลูกนะส่งคุยด้วยส่งในไลน์กลุ่มมาด้วยนะครับเพื่อจะได้เช็คให้ว่าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จบแล้วนะลูกนะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับมี2คลิปเลยเนาะเยอะหน่อยเนาะสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันครั้งหน้าครับจะเป็นการออกกำลังกายเดี๋ยวไม่พาออกกำลังกายแน่นอนครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้านะเด็กๆ